ถ้าผมบอกคุณว่าประวัติศาสตร์ที่เราท่องจำมาตั้งแต่เด็กอาจไม่ได้ตรงกับความจริงทั้งหมด คุณจะเชื่อไหมพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ราชาผู้ถูกยกย่องว่าประดิษฐ์อักษรไทย และสร้างสุโขทัยให้รุ่งเรืองถึงขีดสุด แต่เบื้องหลังภาพในตำราเรียน ยังมีความลับอีกหลายอย่าง ที่เพิ่งถูกเปิดเผยในช่วงไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งหลักฐานที่ยึดถือกันว่าคือต้นกำเนิดภาษาไทย กลับมีนักวิชาการบางกลุ่มเชื่อว่า ตัวอักษรบางส่วนถูกแก้ไขหรือเขียนขึ้นใหม่ในสมัยหลัง ฟังดูไม่น่าเชื่อใช่ไหม แต่ร่องรอยของเส้นสลักเครื่องมือและรูปแบบภาษาทำให้นักโบราณคดีเริ่มตั้งคำถามว่า เราอาจกำลังอ่านความจริงคนละเวอร์ชันและยิ่งค้นหามากขึ้น ก็ยิ่งพบว่าภาพของพ่อขุนที่เราเชื่อกันว่า พระมหากษัตริย์ผู้ใจดีเปิดเมืองให้ค้าขายเสรี อาจไม่ตรงกับหลักฐานบางอย่าง ที่บอกว่าสุโขทัยมีระบบควบคุมเข้มงวดมากกว่าที่คิด แม้แต่ตำนานเรื่องกระดิ่งหน้าวัง ที่ประชาชนสามารถตีเรียกกษัตริย์ได้ทุกเวลา ก็ไม่มีหลักฐานชัดเจนว่ามีอยู่จริง แต่ไม่ว่าจะมีคำถามมากแค่ไหน หนึ่งสิ่งที่ไม่เคยถูกปฏิเสธคือพ่อขุนรามคำแหง คือบุคคลสำคัญที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไทย ทิ้งมรดกทางวัฒนธรรม ภาษา และรากเหง้าที่เรายืนอยู่ทุกวันนี้ เพราะบางครั้งความจริงทางประวัติศาสตร์ไม่ได้มีเพียงด้านเดียว และยิ่งเราศึกษามากขึ้น เรายิ่งเข้าใกล้ตัวตนที่แท้จริงของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามไว้ ตอนหน้าผมจะพาคุณไปเจาะตำนานสำคัญของไทย ที่คุณไม่เคยได้ยินมาก่อน